รวบยกแก๊ง แก๊งซีซ่า หมดแล้วครับ ในเชียงใหม่ลำพูนไม่เหลือเลยสักคน เพราะตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ จัดชุดมือปราบออกไปติดตามจับกุมมาทั้งหมด ไม่เหลือเลยสักคน 30 กว่าคน หมดเลย รายการนี้สื่อมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่ให้ความสนใจ ติดตามทำข่าวกันคึกคัก ซึ่งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 64 พลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภาค 5 เปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน บนห้องประชุมชั้น 2 โดยนำแผนผังกลุ่มก๊วน มาโชว์หน้าโชว์ตากันว่ามีใครบ้าง และของกลางที่ยึดได้จากการปล้นและฉกชิงของแก๊งนี้ เป็นอย่างไรนั้นลองมาฟังผู้บัญชาการท่านแถลงข่าวให้ฟังนะครับ
นะครับหรือแก๊งเฮอริเคน ซึ่งก่อความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับในหลายๆกรรมหลายๆวาระ นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเน้นย้ำครับตำรวจมีหน้าที่ในการลดความหวาดกลัวอาชญากรรมนะครับ มีหน้าที่ที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้พี่น้องประชาชนมีความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจให้ได้นะครับในวันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรีธวัชชัยผู้การตำรวจเชียงใหม่ ได้ทำการจับกุมตัวนะครับผู้กระทำผิดนะครับในแก๊งซีซ่าหรือแก๊งเฮอริเคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเกือบหมดทั้งแก๊งนะครับสำหรับรายละเอียดเป็นประการใดขออนุญาตให้ท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่ได้แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รองผู้บังคับการท่านผู้กำกับสนตผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนะครับ ในส่วนของการทำงานของตำรวจนะครับ เราตั้งแต่ได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการให้ทำการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาให้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเมื่อวันที่ 11 นะครับ เราได้ทำการจับกุมผู้ต้องหามา 2 คนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราได้นำมาซักถามสอบสวนขยายผล รวมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ทำการสืบสวนลงพื้นที่นะครับ หาข้อมูลจนกระทั่งเราสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาที่เป็นหัวหน้าแก๊งคือนายซีซ่าได้นะครับ ต่อมาเมื่อวานครับเราได้นำหมายค้นนะครับ เข้าไปทำการตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาเพื่อจับกุมตามหมายจับ แล้วก็ค้นหาของกลางเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เจอนะครับโทรศัพท์นะครับเครื่องนี้นะครับของผู้เสียหายที่ถูกวิ่งราวไปนะครับ ที่บ้านของลูกน้องคนสนิทของนายซีซ่านะครับ หลังจากที่เรานำตัวมาซักถามนะครับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ยอมเปิดเผยนะครับชื่อผู้ร่วมกระทำความผิดอีกหลายคน นะครับซึ่งต่อมาเรามีการซักถามนะครับไปถามสอบถามที่พ่อแม่พ่อแม่ก็สอบถามบุตรหลานของตัวเองเนี่ยนะครับใครก่อเหตุก็พามามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจอีก นะครับอีก7รายรวมเมื่อวานนะครับเราจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด8คนนะครับรวมของเดิมอีก2คนก็รวมแล้ว ในแก๊งนี้ตอนนี้เราจับกุมไปแล้วทั้งหมด10คนนะครับเหลือผู้กระทำความผิดอีกประมาณ8 ถึง 10 คนนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้ชื่อส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราจะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะครับเราจะดำเนินการทุกบททั้งหมดนะครับทุกคนที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับซึ่งตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับว่าเราต้องดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดและก็ห้ามไม่ให้ก่อเหตุซ้ำนะครับซึ่งเราได้รับนโยบายไปแล้วก็ปฏิบัตินะครับโดยเต็มที่เต็มกำลังความสามารถนะครับก็มีเจ้าที่นำเรียนเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับข้างหน้าผมนี้เป็นของกลางส่วนหนึ่ง นะครับที่ผู้กระทำผิดหรือผู้ต้องหาได้ก่อเหตุ นะครับแล้วก็ชิงทรัพย์ นะครับหรือ ปล้นทรัพย์ มาจากผู้เสียหายในหลายๆกรณี นะครับถ้าพี่น้องประชาชนท่านใด นะครับสงสัยว่าทรัพย์สินเป็นของท่าน นะครับหรือเคยถูกแก๊งนี้ ทำร้ายร่างกายนะครับหรือถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์ก็ตาม สามารถ พบพนักงานสอบสวน นะครับในพื้นที่หรือพบท่านผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำผิด นะครับซึ่งในส่วนนี้ขอให้มั่นใจว่า นับแต่นี้เป็นต้นไปแก๊งซีซ่าจะไม่สามารถก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนได้อีก นะครับ สำหรับผู้ต้องหาที่เหลือ ในขณะนี้ จะพยายามเร่งดำเนินการขอออกหมายจับ และจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ผู้บัญชาการครับซีซ่านี่มีความเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยชื่อแก๊งนี่คือแก๊งเฮอริเคน
ครับ
นะครับก็คงจะมีการออกตระเวน เป็นเด็กที่ รวมกลุ่มกันออกตระเวนในช่วงกลางคืน นะครับในลักษณะของการกระทำผิดก็ส่วนใหญ่จะเป็น แก๊งซิ่ง นะครับเมื่อรวมคนเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ฮึกเหิม นะครับจากนั้นมีการประทุษร้ายต่อทรัพย์ นะครับหรือทำร้ายร่างกายพี่น้องประชาชนที่ อยู่ในบริเวณเส้นทางนั้นนะครับโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นครับ
จากการสอบสวนแล้วอะค่ะเขาให้การรับสารภาพว่าเขารวมกลุ่มหรือว่าก่อเหตุมานานหรือยังคะท่าน
ก็ในช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับแก๊งเฮอริเคนเนี่ยเริ่มรวมตัวกันนะครับแล้วก็มีจำนวนสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับซึ่งในขณะนี้เราได้ทำการจับกุมตัวมาแล้วทั้งหมด 11 คน นะครับเป็นเด็กและเยาวชนส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นวัยรุ่นและผู้ใหญ่ส่วนหนึ่ง ในกรณีที่เป็นเด็กและเยาวชนในส่วนนี้นะครับ ถ้าผู้ปกครอง ปล่อยปละละเลย นะครับหรือมีส่วนยุยงส่งเสริม นะครับ ให้เด็ก กระทำผิดหรือ มีความเสี่ยง ต่อการกระทำผิดกฎหมาย ในส่วนนั้นนะครับผู้ปกครอง อาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ในกรณีที่ผู้ปกครองบางท่านนะครับได้นำบุตรหลานของท่านมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ในส่วนนี้ทางเจ้าตำรวจก็ขอขอบคุณนะครับ
ซีซ่าเขาอ้างว่าก่อเหตุเพราะอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นความคึกคะนอง นะครับ
ตัวซีซ่าเองเนี่ย
ที่ผ่านมานี่เคยก่อเหตุที่ไหนมาก่อน
ตัวซีซ่าเนี่ยเขายอมรับหรือเขารับสารภาพหรือว่าเขาปฏิเสธนะเพราะเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะผู้การ
ก็ในบางส่วนในบางคดีเนี่ยปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยพยานหลักฐานที่ปรากฏอยู่ นะครับ ที่ปรากฏอยู่ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย นะครับกล้องวงจรปิดแล้วก็ทรัพย์สินหลายๆอย่างนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ นอกจากจะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์แล้ว ยังมีความผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจรอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
ที่ผ่านมาเขาก่อเหตุมากี่ครั้งแล้วคะท่าน
ก็ในส่วนนี้ท่านผู้การ
ก็ประวัติของการถูกดำเนินคดีของตัวนายซีซ่านะครับก่อเหตุมาแล้วที่ถูกดำเนินคดีนะครับ5 ครั้งนะครับ5 ครั้งส่วนใหญ่ก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ลักทรัพย์นะครับ
ก็คือ ท้องที่ลำพูนใช่ไหมครับที่เรา
ครับท้องที่ลำพูนครับ
อันนี้ก็จากผู้มีอิทธิพลครับ
ก็ไม่ถึงผู้มีอิทธิพลครับก็เพียงแต่ว่าเป็นหัวหน้าเด็กนะครับเป็นอายุมากกว่าเด็กคนอื่นๆนะครับแล้วก็ชักชวนเด็กเนี่ยมา ขี่รถเล่นนะครับแล้วพอรวมกลุ่มมากๆเข้าเนี่ยนะครับก็เกิดความคึกคะนองนะครับก็อาจจะก่อเหตุอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็เป็นความผิดเป็นกรรมไปนะครับ
เฉพาะที่สันป่าตองเนี่ยเขา ร่วมลงมือด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
เขาทำหน้าที่อะไรหรือว่าเขาร่วมทำร้ายหรือ
คือเขามาเขาขี่รถมาส่วนใหญ่เขาจะไม่ลงมือเองก็จะมีลูกน้องเป็นคนทำแต่เขาก็จะขี่รถควบคุมนะครับ
เป็นคนควบคุม
เป็นลักษณะหัวหน้า
ครับเป็นหัวหน้า
ถ้าสถานที่ที่เขาพบปะกันแต่ละครั้งเขาจะนัดหมายกันยังไงคะท่านเวลาจะออกก่อเหตุค่ะ
ก็ส่วนใหญ่มีโทรศัพท์มีกลุ่มมีไลน์นะครับแล้วก็มี Facebook นะครับในการนัดกันนะครับก็ บางทีเขานัดกันจากนั้นก็นัดกันต่อไปนะครับก็เริ่มจาก5คันเป็น10คันเป็น20คันประมาณนี้ครับ
เห็นบอกว่าซีซ่านี่ค่อนข้างมีฐานะนะครับเห็นเขาบอกว่าแม่ให้เงินใช้เดือนตั้งแสนเลยครับอันนี้มัน มีความเป็นไปได้ไหมฮะหรือว่าเขา
อันนี้เป็นข้อมูลนะครับทางฝั่งที่ทางฝ่ายการข่าวจะต้องดำเนินการตรวจสอบนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เท่าที่เราดูเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีฐานะหรือมีอิทธิพลในกลุ่มเด็กนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปด้วยกันนะครับเด็กสมัยนี้นะครับบางคนอายุ 14 15 ก็เริ่มโตขึ้นมานะครับก็เท่าที่สอบถามซีซ่าเองเนี่ยเขาก็บอกว่าบางคนเขาก็ไม่สามารถที่ควบคุมได้เขาไม่ใช่เป็นหัวหน้าคนเดียวนะครับก็จะมีกลุ่มต่างๆเข้ามารวมกัน
อ๋อมีกลุ่มย่อยด้วย
นะครับ ครับมีกลุ่มย่อยในกลุ่มใหญ่
มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่พบเราจะตรวจสอบต่อไปนะครับ
อย่างทรัพย์สินที่เขาชิงทรัพย์มาแต่ละครั้งเขาจะนำไปใช้เองหรือว่าขายนำเงินมาแบ่งกันคะท่าน
อันนี้อย่างเนี้ยยังใช้เองอยู่นะครับก็ส่วนใหญ่ชิงทรัพย์ได้ก็ไปใช้ไปเก็บนะครับทำด้วยความคึกคะนองเป็นหลักเลยนะครับไม่ได้มีเหตุผลอื่นนะครับ
ทั้งหมดรวมๆแล้วแก๊งเขาได้มีสักสมาชิกสักกี่คนครับผู้การครับ
เราเคยสภ.สารภีเคยปิดถนนจับได้ก็ประมาณสักเกือบประมาณ30คันนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้
เขามีการดื่มพวกเครื่องดื่มย้อมใจก่อนลงมือไหมครับ
เครื่องดื่มเนี่ยก็คงจะมีการดื่มกันนะคงจะไม่ดื่มย้อมใจก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ฮะผมยังยืนยันว่าการกระทำของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้นะฮะทำไปด้วยความคึกคะนองนะครับแล้วก็เด็กบางส่วนเนี่ยทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการว่าการที่เขาไปตีคนอื่นแล้วหยิบเอาโทรศัพท์หยิบเอาทรัพย์สินเข้าไปเนี่ยโทษจะหนักรุนแรงถึงขนาดนี้นะครับก็ต้องฝากเตือนนะครับว่าการกระทำความผิดเนี่ยนะครับ เราต้องดูเจตนาแล้วก็ดูการกระทำนะครับเมื่อทำไปผลของกฎหมายมันจะหนักนะครับก็ไม่สามารถจะมาอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการได้นะครับ
ที่ลองจับเสื้อพูดดูหน่อยครับมันเป็นไง
เสื้อฮูดอ่ะ พี่เพิ่มจับเครื่องให้ก็
เสื้อนี่คือเจอในบ้านของ
ผู้ต้องหาครับใช่ครับ
สมาชิกใช่ไหมไม่ใช่หัวหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็อย่างไม้เบส
เสื้อพวกนี้คือเสื้อที่เราดูจากกล้องวงจรปิด แล้วก็เจอแล้วไปค้นเจอเขายืนยันว่าเขาใส่
ตรงนะฮะ
ถ้าอย่างไม้เบสบอลที่เขาใช้ก่อเหตุนี่เราเจอไหมคะ
ยังไม่เจอ ยังมีผู้ต้องหาบางส่วนที่ยังไม่ได้ตัวมา
ยืนยันว่าใส่นี่คือตัวหัวหน้าหรือว่าตัวสมาชิกที่ร่วมแก๊ง
ตัวสมาชิก
หลักฐานที่เราพบที่บ้านของซีซ่าที่เชื่อมโยงไปถึงว่ามัดตัวเขาได้เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์อันนี้เจอบ้านซีซ่าใช่ไหมฮะ
มีโทรศัพท์ เจอบ้านลูกน้องคนสนิทแล้วก็ลูกน้องเขาบอกว่าไปกับซีซ่ายืนยันนะครับเรามีภาพวงจรปิดเรามีผู้เสียหายยืนยันอยู่แล้วครับ
อ๋อ
หากสนใจจะประชาสัมพันธ์โฆษณา องค์กร ร้านค้า สินค้า หรือกิจกรรมต่างๆ ติดต่อที่มานพ วรรณวงศ์ เบอร์โทร 0818844387 หรือ 0625545089 นะครับ สำนักข่าว 9 ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว 9 ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย